อาจารย์ทุกท่านและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่แห่งนี้ในการโอมเปิดเฮงดังปังรวยให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีเปิดวังบาดาลณวัดมุจลินแห่งนี้ด้วยนะครับ สังบันดอกกระดิ่งขึ้นเลยครับ
โอ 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 เปิดโอกาส ผ่านฟ้ามหาฤทธิ์ ลงลิขิต แลกกัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับ ด้วยเวทมนต์ พาทุกคน ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปัง มหารวยแด่ผู้ที่ได้มาบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดวังบาดาลณวัดมุจลินแห่งนี้ด้วยเถิด
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้กับวัดมุจลิน โอมอะหะสหะโอมอะสหะ นาคีนาคานังโอมอะสหะนาคีนาคานังทิปดีพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยประสิทธิเม
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับดังปังรวยครับ